ปูรากฐานชีวิตต้นกล้าให้มั่นคง ด้วยทักษะชีวิตสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับครูพลอยจากบ้านดรโอ ดรใหญ่นะคะ ทักษะชีวิตสำหรับเด็กปฐมวัยคืออะไรอ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน ทักษะชีวิตสำหรับเด็กปฐมวัยก็คือ หลักสูตรที่มุ่งสู่พัฒนาการนะคะ ของเด็กปฐมวัยในช่วงอายุ สามถึงหก ปีนะคะ ซึ่งเป็นช่วงวัยที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการที่จะได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะรอบตัว ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ หรือว่าทักษะทางด้านภาษานะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ออกแบบการบูรณาการผ่านกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อให้เด็กเกิดการเข้าใจได้ง่าย แล้วก็เกิดความสนุกสนานในการเรียนนะคะ baandoctors dot com เนี่ยก็ได้ออกแบบบทเรียนออนไลน์นะคะขึ้นมานะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยทางบ้านได้เรียนรู้หรือว่าเข้าถึงได้ง่ายนะคะ และมีกิจกรรมนะคะที่สอดคล้องกับช่วงอายุและวุฒิภาวะของเด็กปฐมวัยนะคะ ในช่วง สามถึงหก ปีนั่นเองนะคะ และ baandoctors dot com นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทักษะชีวิตสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ จะช่วยพัฒนาบุคลิกภาพของเด็กนะคะ ไปในทางที่ดี และส่งเสริมให้เด็กเป็นเด็กดีและเด็กเก่งในลำดับต่อไปค่ะ